ออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่รู้ไข่กันเนาะกระดุบกระดุบไป กระดุบกระดุบไป กระดุบกระดุบไปบนในไม้อ่อนสกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนจะใหญ่หุ้มตัว แว้นตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานา วันแล้วขึ้นเวียนพา นอนนอนหลับสบายเจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อไว้หุ้มห่อถักได้เวลาแล้วนอนดักแด้ก็ เปลี่ยนแปลงกาย ลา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  กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ้าสวยจังเลย
ตบมือหน่อยครับ